เช่นตั้งทำร้านหนังสือเนี่ยนะ ร้านขายหนังสือเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่รู้จักปรับตัวนี่ก็ เจ๊งได้ง่ายๆนะเพราะคนเนี่ยอ่านหนังสือกันน้อยลงแล้ว มันเป็นยุคสมัย อันนี้ก็เราเป็นเพราะกรรมในปัจจุบันก็ได้นะก็คือว่าไม่ได้ รู้จักปรับตัวเปลี่ยนแปลง รับมือความ เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะ ลองพิจารณาดูดีๆนะ ไอ้ความ เสื่อม หรือว่าเคราะห์ หรือว่าเหตุร้ายเนี่ย ที่เกิดขึ้นกับเราหรืออาจจะเกิดขึ้นกับเราในวันข้างหน้าเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าต้อง เป็นผลจากกรรมเก่าหรือกรรมแต่ปางก่อนอย่างเดียว อาจจะเกิด จากกรรมในปัจจุบันก็ได้ หรือว่ามีกรรมในปัจจุบันเนี่ยเป็นหลัก แต่สมมุตินะว่ามันเกิดจากกรรมเก่าจริงๆนะเช่นเจ็บป่วย เพราะว่าทำไม่ดีในชาติที่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้แปลว่า เราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ ที่ว่าเราทำอะไรได้เนี่ยก็อาจจะเช่นการรักษาตัวบรรเทาเบาบาง อย่างที่พูดเมื่อวานนะลดอาสวะ กันจากอาสวะได้ด้วยการบรรเทา แต่นอกจากการรักษาตัวนะสิ่งสำคัญก็คือการ พัฒนาจิตพัฒนาใจให้ดี ถ้าเรารักษาจิตรักษาใจให้ดีนะ หรือว่ามีการพัฒนาจิตใจนะ มันก็จะป่วยแต่กายนะแต่ว่าใจไม่ป่วย ทุกข์แต่กายใจไม่ทุกข์ มีหลายคนเนี่ยนะเขาเป็นมะเร็ง เขาอาจจะเคย ตัดพ้อว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉันฉันอุตส่าห์ทำความดีมา แต่วันหนึ่งเนี่ยเขากลับพบว่า มะเร็งเนี่ยมัน กลายเป็นของดีนะถึงกับพูดว่าขอบคุณที่เป็นมะเร็งโชคดีที่เป็นมะเร็ง เพราะว่ามะเร็งเนี่ยมัน ทำให้เขาเนี่ยได้หันมาสนใจธรรมะ นะ พอเขาสนใจธรรมะได้ปฏิบัติธรรมรักษาจิตรักษาใจดี ก็พบว่า ทุกข์กายไม่เท่าไหร่ทุกข์ใจเนี่ยมันหนักและทุกข์ใจเพราะว่า วางใจไม่ถูกนะ ขาดสติ ไม่เข้าใจความจริงของชีวิต นะพอเขาได้พัฒนาจิตใจเนี่ยมีสติมีสมาธิมีปัญญาโอ้ พบความสงบ แล้วก็เลยต้องขอบคุณนะมะเร็งว่า นะทำให้เขาได้พบชีวิตใหม่ บางคนเนี่ยเป็นคนที่ สร้างนิสัยเนี่ยในการมองบวกนะ เวลาเขาประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็ไม่ทุกข์นะอย่างผู้ชายคนหนึ่ง พานักศึกษาเนี่ยไป ช่วยเหลือเด็กยากจนในชนบท คราวหนึ่งก็พาไปแม่ฮ่องสอน ขากลับนะ นั่งรถ ลงมาจากเขาเนี่ยแม่ฮ่องสอนนี่มันโค้งเยอะมากเป็นพันๆโค้ง บอกว่าพลาดตกลงมาจากเขา ไอ้ตอนที่พลัดตกลงมานี่เขาก็อธิษฐานนะขอให้ทุกคนปลอดภัย ทุกคนที่เขาพามาเนี่ยปลอดภัย ก็บอกว่าปลอดภัยจริงนะแต่ว่าเขาเนี่ย เจอหนักนะจนกระทั่ง พิการไปครึ่งตัว โอ้ยเพื่อนๆเนี่ย เห็นอาการเขาที่โรงพยาบาลเขาบอกโอ้ นี่ขนาดทำบุญแล้วยังประสบอุบัติเหตุ เหมือนกับว่าทำดีแต่ไม่ได้ดี เขากลับยิ้มแล้วก็บอกว่าเนี่ยก็เพราะทำบุญนะเสนะ จึงรอดมาขนาดนี้ คือรอดมาครึ่งตัวนะถ้าไม่ทำบุญก็คงจะ หมดไปทั้งตัวแล้วเนี่ย อันนี้เรียกว่าเขา ทุกข์กายนะแต่ว่าใจไม่ทุกข์ สมมุติว่าไอ้ความทุกข์กายของเขาเนี่ยหรือการที่เขาประสบอุบัติเหตุเนี่ย เป็นเพราะกรรมเก่านะสมมุตินะ อันนี้เราไม่รู้หรอกว่าความจริงเป็นยังไง แต่ถึงแม้สมมุติว่ามันเป็นเพราะกรรมเก่าเนี่ย แต่มันก็สู้กรรมที่เขาทำในปัจจุบันไม่ได้ กรรมในปัจจุบันคือการที่เขาเนี่ย เป็นคนรู้จักมองอะไรในแง่บวก นะเจอเคราะห์ร้ายแค่ไหนก็ มองเป็นบวกนะไม่ไปทุกข์กับมัน ไม่ว่าเจออะไรก็ตามนะ ไม่ว่าเจออะไรก็ตามเนี่ยมันก็แพ้ใจนะ ใจที่ฝึกเอาไว้ดี ไม่ได้หมายถึงใจที่มองบวกอย่างเดียวนะแต่ใจที่มีสติ นะ หรือใจที่มีปัญญา ทุกข์แค่ไหนเนี่ย ใจมันก็ไม่ทุกข์ตาม เคราะห์ที่เกิดขึ้น อย่างเช่นบางคนเนี่ย สูญเสียทรัพย์นะไปเยอะแยะ จากน้ำท่วมบ้าง นะจากไฟไหม้บ้าง นะแต่เขาก็ยังยิ้มได้นะ พอมองว่าโอ้ ยังดีนะที่ เอาชีวิตรอดมาได้ยังดีนะที่คนรักเนี่ยไม่ได้ สูญเสียชีวิตไปด้วย หรือบางคนก็มองว่าเข้ามาสอนธรรมนะ เหตุการณ์ที่เข้ามาสอนให้เราได้เห็นสัจธรรมความจริงว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลยทุกอย่างมาแล้วก็ไปมีแล้วก็หมด นะ พอก็เห็นแบบนี้เนี่ยใจเขาก็ไม่ทุกข์ ก็เดินหน้าต่อไปสร้างเนื้อสร้างตัวกันต่อไป สมมุติว่าเคราะห์ร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยความสูญเสียทรัพย์เนี่ยเกิดจากกรรมเก่านะ แต่มันก็แพ้กรรมในปัจจุบัน ก็คือการที่เขารู้จักมอง นะจะว่ามองบวกหรือมองเห็นสัจธรรม จากสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้ มองแบบนี้ก็ถือว่ารู้จักใช้ประโยชน์นะจาก เหตุร้ายให้เป็นคุณนะ ไอ้แบบนี้เรียกว่าเป็นการใช้กรรมอีกแบบหนึ่งคือไม่ใช่ชดใช้กรรมในอดีตหรือชดใช้วิบาก แต่เป็นการใช้ให้เป็นประโยชน์นะ เราต้องใช้กรรมในความหมายนี้ให้มากๆนะคือใช้กรรมให้เป็นประโยชน์ นะ กรรมที่มัน นำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้เนี่ยแต่ว่ามันก็สามารถจะใช้ประโยชน์ได้ นางกีสาโคตมีหรือนางปตาจาราสมัยพุทธกาลเนี่ยคนหนึ่งเสียลูก ที่ยังเล็กอีกคนหนึ่งเสียทั้งลูก เสียทั้งผัวเสียทั้งพ่อแม่เนี่ย ใกล้ๆกัน6คนเนี่ยคราวใกล้ๆกันเนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยเหตุร้ายนี่ มันก็มีผลทำให้ ทั้งสองท่านบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เพราะว่าทำให้ท่านได้เห็น สัจธรรมความจริงว่า อะไรๆก็ไม่เที่ยง หรือเห็นว่าชีวิตนั้นประกอบไปด้วยทุกข์มันเต็มไปด้วยทุกข์ มันเต็มไปด้วยความพลัดพรากสูญเสีย เอาเหตุร้ายเนี่ยมาพิจารณาก็เห็นสัจธรรมนะ จนกระทั่งได้เป็นพระโสดาบันตอนหลังก็ได้เป็นพระอรหันต์นะทั้งสองท่านเนี่ย เรื่องพระติสสานี่ก็ป่วยนะป่วยด้วยโรคที่สังคมรังเกียจแผลผุพองเต็มตัวเหม็นเน่า หนองเยิ้ม แต่สุดท้ายท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์นะ เพราะว่าท่านได้พิจารณา ตามที่พระเจ้าได้ น้อมนำจิตของท่านว่าเนี่ย ร่างกายนี่มันไม่เที่ยง มันเต็มไปด้วยทุกข์นะ ไม่อาจจะหวังความสุขจากมันได้ ยิ่งยึดมั่นถือมั่นก็ยิ่งเป็นทุกข์นะ พอท่านเห็นแบบนี้ท่านปล่อยวางเลย คือตอนที่สุขสบายดีเนี่ยไม่เห็นธรรมหรอกนะ แต่ตอนที่เจ็บป่วยนี่แหละมันจะเห็นธรรมได้ง่าย ว่า สังขารร่างกายนี้มันเป็นทุกข์มันไม่น่ายึดถือยึดถือไม่ได้ ตรงนี้แหละนะที่มันจะเป็นกุญแจสู่ความพ้นทุกข์นะ และท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์ เรียกว่าใช้ประโยชน์นะจากเคราะห์กรรม นะ สมมุตินะว่าความสูญเสียลูกของนางกีสาโคตมีหรือนางปตาจารา หรือความเจ็บป่วยของพระติสสะเนี่ยเป็นเพราะกรรมแต่ชาติปางก่อนนะ ท่านเหล่านั้นเนี่ยก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ หรือว่าได้ประโยชน์จากมันนะก็คือทำให้ เห็นสัจธรรมความจริงจนกระทั่ง บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ได้ ถึงแม้เราอาจจะทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะแต่ก็ให้รู้ว่า ไอ้เคราะห์เนี่ยที่อาจจะเกิดจากกรรมใน อดีตหรือกรรมในปัจจุบันก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถจะใช้เป็นประโยชน์ได้ แต่ใช้เป็นประโยชน์ได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านการฝึกฝนนะ ฝึกฝนจิตใจ นอกจากให้ทานรักษาศีลแล้วต้องภาวนา ให้มีสติให้มีความรู้เนื้อรู้ตัว เวลาเกิดทุกข์มันจะได้ตั้งเนื้อ จะได้ ตั้งสติได้ นะ ไม่ปล่อยใจจมไปอยู่ในความทุกข์แต่ว่า สามารถจะยกจิตให้ พ้นจากความทุกข์ได้ และดีกว่านั้นคือว่าสามารถจะใช้ประโยชน์จากเคราะห์ นะ ทำให้เห็นสัจธรรม หรืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ สามารถจะใช้ประโยชน์จากมัน ในทางที่เป็นคุณได้ คนที่พูดว่าเนี่ยนะ ให้สังเกตแล้วคนที่พูดว่าเกิดมา เพื่อใช้กรรมเนี่ยส่วนใหญ่พูดตอนที่ตัวเองเนี่ย เจ็บป่วยตอนที่ตัวเองประสบเคราะห์ตอนที่ตัวเองลำบาก แต่ไม่ได้นึกถึงว่าตอนที่ตัวเองสบายมันก็มี และช่วงที่สบายช่วงที่มีความสุขก็อาจจะมากกว่าช่วงที่ทุกข์ก็ได้ ไอ้ตอนที่สบายเนี่ยตอนที่ประสบความเจริญเนี่ยก็ไม่เห็น คิดสักหน่อยเลยนะว่า เกิดมาเพื่อใช้กรรม ก็กลับเพลิดเพลินในความสุข แทนที่จะใช้ช่วงเวลาที่มีความสุขหรือมีความปกตินั่นเนี่ยในการฝึกฝนตน นะ เปล่า ก็เพลินกับความสุข นะ เสร็จแล้วพอเกิดความทุกข์ขึ้นมาก็บ่นตีโพยตีพาย นะตัดเพราะว่าทำไมต้องเป็นชั้นหรือไม่ก็บ่นว่า เราเกิดมาเพื่อใช้กรรม พอคิดแบบนี้เสร็จนะจึง เจอแต่ความทุกข์ คนที่เขาฉลาดเนี่ยในยามที่เขาประสบความสุข ไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยเวลาผ่านเลยไป เขาจะรู้ว่า จะต้องสร้างกรรมดีให้มากขึ้น นะ สร้างกรรมดีทั้งในการให้ทานในการช่วยเหลือผู้อื่นรักษาศีล แล้วก็ภาวนาด้วย จะต้องหมั่นสร้างกรรมดีเยอะๆเอาไว้เพื่ออะไรอย่างน้อยๆก็เพื่อเป็นทุน เวลาเจอเคราะห์ เวลาเจอความลำบากก็จะได้ใช้ สิ่งที่สร้างสมมาเนี่ยรับมือกับมัน แล้วก็เปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโชคนะ เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นธรรมเนี่ยอย่างนี้แหละคือวิสัยของผู้ฉลาดนะวิสัยของผู้ที่ไม่ประมาท อย่างนี้จึงเรียกว่าเป็นชาวพุทธที่แท้นะ เช้านี้ก็พูดกันเท่านี้นะ